สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราคาทองคำมีความผันผวนในช่วงของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันศุกร์ โดยราคาทองคำดีดขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ก่อนจะลงมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ และขึ้นไปปิดที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญ จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาทั้งดีและไม่ดี โดยช่วงต้นของตลาดมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงการทำงานออกมาลดลงกว่าที่ตลาดคาด ขณะที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรและอัตราการว่างงานออกมาเพิ่มขึ้นกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ซึ่งบ่งซึ่งบ่งชี้ถึงภาคแรงงานของสหรัฐที่มีการชะลอตัวลง ส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดอาจพิจารณาการชะลอหรือยุติการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้ กดดันให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าและหนุนราคาทองคำดีดขึ้น ส่วนดัชนีดอลลาร์ออกมาแข็งค่าขึ้นโดยดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดหกสอง จุด ก่อนลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสอง สองเจ็ด จุด และทำสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสองเก้า จุด ขณะที่เช้านี้ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งเก้า จุด โดยดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งร้อยสี่ จุด ส่งผลให้ราคาทองคำมีความผันผวน ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันก่อนหน้าซื้อเข้า ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยเก้าสิบจุดเก้าเจ็ด ตัน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ เนื่องจากเป็นวันหยุดวันแรงงานหรือวันลาบเดย์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังทรงตัวอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ โดยวันนี้นะคะมีแนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ